ก็ขอสวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับกับผมอีกเช่นเคยครับช่อง Trang Channel นะครับสำหรับวันนี้ผมก็จะมาแจกรหัสเน็ตฟรีของค่าย ดีแทค นะครับก็จะมีด้วยกันทั้งหมด เจ็ด ตัว เจ็ด รหัสนะครับแต่ก่อนจะไปรับชมรับฟังนะครับก็ช่วยกดถูกใจกดกระดิ่งกด subscribe และกดติดตามกันด้วยนะครับและทุกครั้งนะครับก่อนที่จะกดสมัครทุกครั้งนะครับก็ไม่ควรมีเงินติดค้างไว้ในซิมนะครับเพื่อการหักเงินย้อนหลังนะครับเทคนิคของ ดีแทค นะครับก็จะจะมีทั้งรหัสเน็ตตัวใหม่แล้วก็รหัสเน็ตตัวเก่านะครับแต่ก็ยังสามารถเลือกกดสมัครใช้งานได้อยู่นะครับได้พร้อมแล้วนะครับไปรับชมเน็ต ดีแทค ตัวที่หนึ่งกันเลยนะครับเน็ต ดีแทค ตัวที่หนึ่งกดดอกจันหนึ่งศูนย์สามดอกจัน หนึ่งห้าหนึ่งสี่เหลี่ยมก็จะเป็นเน็ตความเร็วหนึ่งกิกระยะการใช้งานนานหนึ่งวันนะครับเน็ตตัวที่สอง เน็ตตัวที่สองกดดอกจันหนึ่งศูนย์สามดอกจัน แปดห้าหนึ่งสี่เหลี่ยมก็จะเป็นเน็ตความเร็วสองกิกระยะการใช้งานนานเจ็ดวันนะครับเน็ตตัวที่สาม เน็ตตัวที่สามกดดอกจันสามหนึ่งหนึ่งดอกจัน แปดห้าหนึ่งสี่เหลี่ยมก็จะเป็นเน็ตความเร็วสองกิกระยะการใช้งานนานเจ็ดวันนะครับเน็ตตัวที่สี่ เน็ตตัวที่สี่กดดอกจันหนึ่งศูนย์สี่ดอกจัน สามสามหนึ่งสี่เหลี่ยมก็จะเป็นเน็ตความเร็ว สองร้อยห้าสิบ เอ็ม บี ระยะการใช้งานนานหนึ่งวันนะครับเน็ตตัวที่ห้านะครับ เน็ตตัวที่ห้ากดดอกจันเก้าศูนย์สามดอกจัน หนึ่งห้าศูนย์สี่เหลี่ยมก็จะเป็นเน็ตความเร็ว ห้าร้อย เอ็ม บี ระยะการใช้งานนานหนึ่งวันนะครับเน็ตตัวที่หกนะครับ เน็ตตัวที่หกกดดอกจันสามเก้าเก้า ดอกจัน หนึ่งหนึ่งสองสี่เหลี่ยมก็จะเป็นเน็ตความเร็วหนึ่งกิกระยะการใช้งานนานหนึ่งวันนะครับเน็ตตัวที่เจ็ดนะครับตัวสุดท้าย เน็ตตัวที่เจ็ดกดดอกจันสองสองสองดอกจัน สองเจ็ดสองสี่เหลี่ยมก็จะเป็นเน็ตความเร็วสิบกิกระยะการใช้งานนานเจ็ดวันนะครับก็ครบไปทั้งเจ็ดตัวเจ็ดรหัสแล้วนะครับก็ลองกดสมัครกันดูให้ครบทุกตัวทุกรหัสนะครับเผื่อจะมีตัวใดตัวหนึ่งที่สามารถใช้งานได้นะครับส่วนใครกดได้ก็ยินดีด้วยนะครับส่วนคนที่กดไม่ได้ก็โปรดติดตามคลิปครั้งต่อไปนะครับ